ภูผาแอกไฟไหม้ ว้าว ดูเลยครับ
ต้นไม้เขาเบ้าดำ
ไหม้มาแล้ว
ไหม้มาแล้ว สวนกล้วยเขานะเฮ้ย งามแต่ของเพื่อว่า กล้วยนะ
มันไม่บุ้มนะ
บ่ อันนี้ของเขาเบ้าดำ
ของใครเนี่ย
ของป้าบีบ่อันนี้ ป้าบี แม่บี ของป้าบี ป้า มันจนอันนั้นแล้ว มันหญ้าคาผสมกับหญ้าคอมมิวนิสต์เนาะเฮ้ยเนาะ
ใส่เขาเข้าไป
นี่ ปุ๊ นาตาซาน นายายสมควร พุ่น อยู่ไหนพุ่น ทุ่งนาสวนยาง สวนพะเลือลาว สวนยางป้านี่แหละนี่ สวนยางลุง สวนยางป้านี่แหละ ในรอบกี่ปีนะลุงไม่ได้มาเนี่ยนะ เออ นี่แหละสวนยางป้า สวนยางลุงนะ น้าเสื่อม น้าเสื่อมไปแล้ว
คนละกล้องมันมีบอกว่ามีสามจุดนี่ มีข้างหลังก็มี ข้างในไปแล้วก็มี
ไปเบิ่งจุดเกิดเหตุ จุดเกิดเหตุนะคะท่านผู้ชม ไป เดี๋ยวย่าพาไปดู ไปพร้อมกับป้านะคะ อย่ามาได้ อย่ามาได้ ใหญ่เท่าใดเบิ่งแม่ขวาไปเบิ่งนะขวา <laughs> มันใหญ่เท่าใด อย่ามาได้ มันไม่เหมือนอะไร <laughs> หน้าตัวนั้นน่ะ <laughs> สวนยางป้า นี่แหละ สวนยางลุงป้าแต่ก่อนนะ แต่เก่าแต่ก่อนนะ โอ้ ฮันเดได้โละโละอยู่ได้ ฝ่ายหันก็ยังโละอยู่ ป้าแถวบ้านปีนั้นนะเข้านี่ละ ปีที่เราอยู่กกอกนี่ เฮานี่ละนี่ ไหม้เบิด เออ ไฟจ่อแล้วนี่ พูน พ่อพีฮอดฟ้าพูนแล้ว <laughs> จะสำรวจ
แต่ว่าลักตัวนี้ก็อยู่ตรงนี้อยู่ มีลักน้อย ลักน้อยแล้วมันอยู่นี่
อืม ลงไปได้อยู่นี่ ไหม้แล้วนี่ เฮ้อ
อันนี้คือเห็นทันนะย่า ถ้าเห็นไม่ทันก็นู่นแหละ
โอ้ อันนี้เห็นทันเนาะ
อันนี้คือ มาเห็นทัน
บ่ว่าตะลุย มันสิไปตะลุยจังได๋ นี่
เจ้าดูนี่หลักฐานนี่ที่ฟาดไฟนี่เห็นไหมนี่
กระเสือนว่าคน ว่าอันไม้พ่ออาชีพว่าให้ดูว่าไฟอันไม้ธาตุไฟน่ะดำซ้ำนั้น เห็นคนฟาดแล้วดำซ้ำเลย
แล่นเฮาแล่นอ้ออยู่เด้อ
แล่นเฮาแล่นอ้อ โอ้ มัน
โอ้ย ว่ะ
ดำคือลืออยู่บ่
แล่นเอากล้องออกหลังแล่นสี โอ้โห แน่งมาทางพี่ ไปทางพุ่น ไปที่เขาสวนยางทางพุ่นแล้วว่ะ ไปที่ทางพุ่นว่ะ
เจ้าที่ก็ย้ายไป ตรงนี้มันไหม้ไปแล้วทุกคน เจ้าที่ย้ายไป
ทางคือเขาทางลูก ผู้ลงไปฮอดกูบัดนี้
ใครมาตักลักนะ ใครมาตักลักไปเลยนะ
แต่ว่าฝั่งรักใหญ่อยู่พุ้นได้นะ บ่อันนั้นว่า อยู่รักใหญ่อยู่พุ้น
เอาไข่มดแดงมาแล้วเด้
เดี๋ยวยายสิ
นี่เอาถ่านนะ ได้ไหมสินี้ เอานั่นแล้วจะว่าเอาน้ำมามอดเสีย มันควันอันนี้นะ อย่ามันคืน ต่อไหม มันเด้บ่โคกับบ่เอนะ พ่อเดี๋ยวไปหิ้วเอาน้ำนะมาโฮดเส ไปเอาเด้อน้ำ ขอน้ำเขานุ่งแตนนะ เราเอาเฮออยู่เด้ เราเอ้ยมันไปเอาอยู่ เอ๊ะ ไปเอาน้ำ ไปเอาน้ำเฮือนลุงแตนนะมามอดเสียอันนี้นะ มันไม่ได้กระติกเปล่าของเขาอีกหน่อยนะ แล้วแต่กระติกน้ำกรดเนาะ โอ้ย อาชิมาด้วย อาชิมาแล้ว มันใหญ่ซื่อๆ มันมีอันนั้นเด้อ อ้าว อาชิก็มา <laughs> เอ๊ะ มาหาแม่อีบ่ลูก มาหาแม่อีบ่ เอ้ย บักลากัน หาแม่ หาแม่ หาแม่อีก <laughs> บ่เอ๋ เฮาไปเอาน้ำมาหดนี่ละ มาหดต่อ มาได้แล้ว ได้อยู่บ่ เอาได้ มันมีอันนั้นดอก เราไล่เฮออยู่ดอก นั่นเด้ เรายังละเอิ้นเอา มาแม่ลูก มานำแม่เห็นไหม มันไม่เป็นไร แม่เคยอันนั้นอยู่ มาลูกละมา บ่ เอารถเพอเสแอนผู้ แอน รถมอเตอร์ไซค์เพอเสสองคัน บ่ พ่ออาชีพไปขอน้ำกับยายกับตานะคะ ไปขอน้ำกับน้าตา น้าแต่ กับตา ตาชาญ แกไปไหนเนาะ ลงสวนบ่ ตาชาญ ตาชาญลงสวนบ่ คือบ่ได้ยินเสียงตาชาญบัดนี้ มะม่วง มะม่วงลุงปุ๊นี่เป็นลูกเป็นหมากแล้วนี่ มะม่วงลุงนั่นเด้ เราฝากไปเฮอหลานเราหน่วยใหญ่ๆ นะ เอาไปได้อยู่บ่ เออ จับส่งมาแล้วยันล้ม ไปไม่ได้บ่ ชี้มานำมันนะ ไปได้อยู่บ่ คอยไปแล้วยัน ถ้าเอาไปนะเลย ตอนนี้นะคะ ก็ลุงก็จะให้น้ำนะคะ เจ้าหน้าที่ที่เพิ่นมาช่วยดับมาดูแลเนาะ พ่อชีก็เอาน้ำเข้าไปมอดแล้วพี่น้อง ดับไฟค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็อยู่ที่สวนยางลุงป้านะคะ เพื่อจะรอเจ้าหน้าที่นะคะ ที่จะมาดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพราะว่ามันไฟก็โหมแรงมากนะคะ ที่กกอก กลัวกลางคืนมันจะมา มันจะขึ้นอีกนะคะ เพราะว่าสวนยางก็มันเป็นที่นี่ อันนี้ไฟอย่างดีค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ กดไลค์เป็นกำลังใจให้ย่านะคะ ช่วยดูให้ 5 นาทีด้วยนะคะ ท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ